สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Armon Sujinthara เด็กหลงเลขที่ 72 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องรู้เท่าทันไวรัสตับอักเสบบี ไวรัสตับอักเสบบีคือการอักเสบของเซลล์ตับที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส HBV เมื่อติดแล้วจะส่งผลให้เกิดโรคร้ายแรง เช่น ตับอักเสบ ตับแข็ง และมะเร็งตับค่ะ ไวรัสตับอักเสบบีติดต่อทางไหนบ้าง ติดต่อทางน้ำลายและการดื่มน้ำร่วมกัน ติดจากแม่สู่ลูกระหว่างคลอด และการรับเลือดสารคัดหลั่งต่างๆค่ะ อาการ มีอาการอ่อนเพลียคล้ายเป็นหวัด คลื่นไส้อาเจียน น้ำหนักลด จุกใต้ซี่โครงขวาจากตับโต ปัสสาวะเข้มและตาเหลือง วิธีป้องกันนะคะ ฉีดวัคซีน ตรวจหาเชื้อไวรัสตับอักเสบ ตรวจภูมิคุ้มกันตับอักเสบบีค่ะ ขอบคุณค่ะ